สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seedspace ด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับ ดี เจ อิดนะครับ ตอนนี้อิดก็นั่งอยู่กับวงร็อกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ของวงการเพลงเลยดีกว่า เดี๋ยวให้น้องๆเขาแนะนำตัวเลยดีกว่าครับ
ของเราน้องใหม่ ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พวกเราวง Zeal ครับ
ครับผมก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผมออกอัลบั้มก็ตื่นเต้นครับครั้งแรก
ครั้งแรกนะฮะ
เหมือนเหมือนครั้งแรกครับ เพราะว่าหายไปนานมาก
ครับ
หายไปนาน
ครับ สามปีเนี่ย
หายไปสามปีสามปีนี่ไปทำอะไรกันมาบ้างครับ
ใช่ สามปี
สามปีไปทำอะไรมาบ้าง
ก็เท่าที่เห็นนี่อะไรมีเพลงละคร
ครับเพลงละครเยอะ
อ่ามีเพลงละครอยู่เรื่อยๆครับ
แล้วก็มีทัวร์
มีกี่เพลงหลายเพลงเนาะอ่าแล้วมีทัวร์แล้วก็ทำอัลบั้มนี่แหละครับ
ครับผม ไม่ได้ขับรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือไปทัวร์คอนเสิร์ตทัวร์
อ๋อ
อ่า
คอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ต
มีทัวร์คอนเสิร์ตบ้าง
อ่า
ครับผม
ปะปายครับ แล้วก็ทำเพลงนี่แหละ
ครับ
ครับ
ครับผม
คือตอนนี้แหละอยากจะบอกว่าชาว Seed เนี่ยเขาได้ฟังเริ่มที่จะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของ Zeal ไปแล้ว
เพลงเพลงอะไร
ครับ
ชื่อเพลง
เสียม
ไม่ใช่
เสี่ยม
สองรัก
เฮ้ย
อันนั้นอันแรก
ไม่ใช่
ใหม่ไป
อันนั้นอัลบั้มแรก
เลยใหม่มาก
อันนี้เซียมเซียมเพลงเซียมอ่ะให้
เสี่ยมครับ
พี่ๆวง Zeal พูดถึงเพลงนี้หน่อยดีกว่า
ฮะ
อืม
ก็เซียมก็คือจะบอกว่ามันเป็นปัจจุบันที่สุดของวง Zeal ตอนณตอนนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมามันจะมีเพลงละครค่อนข้างเยอะ
ครับ อ่า
ซึ่งแบบหลายๆคนก็อาจจะแบบเฮ้ย Zeal เปลี่ยนแนวหรือเปล่า หรือว่าแบบจะทำเพลงเบาเบาๆหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยอ่ะนี่แหละ Zeal มาแล้วมาแบบมาแบบที่เป็น
อืม
Zeal นี่แหละปัจจุบัน
ครับ
เซียมนะครับ
โอเค
แล้วก็เพลงนี้มีความพิเศษด้วยนะฮะ
แล้ว ใช่เนี่ยแหละที่ผมกำลังจะถามเลย
อ๋อจะถามเลยใช่ไหมงั้นผมให้คุณถามก่อน
ใช่ครับงั้นผมถามก่อน
เอ้ย
ผมอยากรู้เกี่ยวกับไทเทเนียม
อ่า
อ่าไป
อ่า
งั้นเดี๋ยวรอถามไทเทเนียมดูอ๋อ
เจอกันได้ ไปเจอกันไม่ใช่ถามเนี่ยแหละครับ
ครับ
ถามใครก็ได้พี่ชูก็ได้อ่ะ
อ่าฮะ
อ้าว
เอาว่าปะมาทำงานด้วยกันได้ไง
เออจะตอบจะตอบ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
ทำไมมาทำงาน
ครับอ่าอ่าพี่
อ๋อ
ด้วยกันได้
แล้วกัน
คือจริงๆแล้วพวกเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะฮะก็คือเฮฮาปาร์ตี้ด้วยกันแล้วก็มีโอกาสร่วมงานกันมาแต่ก่อนด้วยคือตอนนั้นเขามีคอนเสิร์ตแล้วก็ไปแจมเป็นแขกรับเชิญเขา
ครับ ครับ อัลบั้มเขาก็เคยมาช่วย
แล้วก็ใช่ครับผม
อ่า หลายอย่างครับ
ครับ
จนมาถึงอัลบั้มนี้ก็มีโอกาส โอกาสเหมาะ
ครับ
ว่างตรงกันนะ ก็แบบ แล้วเขาฟังเพลงแล้วเขาแบบ เฮ้ย happy นะ อยากลองมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็เลยมากันเลยสามคนทีเดียวครบวง
สามคน
อืม
เลยทีนี้
ครับไอ้เฮฮาปาร์ตี้นี่ไปไหนกันมาบ้างครับ
ครับผม
เข้าวัดเข้าวา
พอไว้เข้ามา
ครับผมก็
ทำบุญเพิ่งผ่าน
ครับผม
บริจาค
อาสาฬหบูชานะฮะ
ครับผม
บริจาค
เข้าพรรษามาด้วย
บริจาคเลือด
ครับผม
นะครับ
อะไรเงี้ยหลายอย่างครับ
ครับผมหลายอย่างหลายอย่าง
ก็ดูน่าจะสนุกดี
ครับเอาเอางี้พูดถึงความหมายดีกว่าเพลงเสี่ยมเพลงใหม่
ครับ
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 เนื้อเพลง
เนื้อเพลง
ไม่เพลง
ก็คนบางคนมันบางทีเอ่อหูเบาอะครับเหมือนแบบว่าไปฟังคนนั้นฟังคนนี้แล้วก็ไม่ไม่เชื่อว่าไม่เชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรความรักของของคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันเป็นยังไง
ฮะ อ่า
อืม
แบบดันไปฟังคนที่แบบว่าใครก็ไม่รู้คนที่มันอยู่ตรง
อืม
คนที่เขามาเสี่ยมอะ
มาเสี้ยมอะ
บางทีเราตัดสินใครด้วยคำพูดของคนอื่นมันก็ไม่ถูกใช่ไหมครับมันเราควรจะ
อืม
พิสูจน์ด้วย
ด้วย
ความรู้สึก
ใช่ความรู้สึกของเราเอง
ครับก็เป็นเนื้อหาของเพลงนี้นะครับอ่าทีนี้ไปพูดถึงในเรื่องของดนตรีกันบ้างดีกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างหรือเปล่าหมายถึงว่าดนตรีมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม
ครับ ดนตรีก็
ใหม่ๆคง คงไม่ใหม่นะครับแต่ว่าพยายามเลือกใช้สิ่งที่ เรามี
ครับ
มีกันอยู่แล้ว
อืม
มีกันอยู่แล้วพยายามเลือกใช้ให้มัน
เหมาะ
เหมาะเหมาะแล้วก็เขาเรียกว่าเต็มที่
อืม
ซึ่งจัดวางการจัดวางให้มัน เขาเรียกว่าลงตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างยากนิดนึง
ครับ
ว่า
คล้ายๆอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้ถ้านึกไม่ออกสมมติพอคนเราตอนแรกมันแต่งตัวไม่เป็นมันก็จะโอ้ยอยากใส่นู่นใส่นี่อะไรเยอะแยะพอพอมันเรื่อยๆปั๊บมันใส่แค่นี้พอดีใส่แค่นี้
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่
สอนเรื่องแต่งตัวเลย
พอดี
ก็คือลงตัวมีความกลมกล่อม
ลงตัวครับ
สอนเรื่องแต่งตัว
อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
สอนเรื่องแต่งตัว
เปล่าครับมันจะได้เข้าใจง่าย
ไม่ไม่ลิงก์กันไง
ลิงก์กันอยู่
อ๋อ
เข้า
อ่า
ครับครับ
ใจง่ายนะถ้านี่มาถึงปุ๊บเฮ้ยมีหมวกเยอะอยากใส่แม่งสองสามใบเลย
เอาล่ะ ครับ
มันก็ไม่เหมาะ
บาง
ไม่เหมาะ
อ่าถ้าเราใส่พอดีพอดี
บางทีแบบแค่เสื้อยืดตัวหนึ่งแล้วก็มี
ครับ
แค่นี้
กระเป๋าก็
ครับแค่นี้
บางทีแค่นี้ก็หล่อ
พอแล้ว
พอแล้วแล้วกระเป๋า
แล้ว
แล้ว
แค่นี้ก็ดู
ด้วย
อ่าสบายสบาย
ดีได้แล้ว
อ่าวันนี้กูลงตัว
อ้าว
ไม่ได้
ที่สุด
นี่ลงตัวแล้ว
เอ็ม วี ดีกว่า เอ็ม วี เพลงเสียมเอ็ม
เข้าตัว
วี เอ็ม วี
ครับ
เอ็มวี นี่ก็จะบอกว่า
ถ่ายกันหรือยัง
โอ้โห
ถ่ายแล้วครับ
วันนี้ให้เมื่อกี้เพิ่งกินอิ่มๆเลย ก็ปวด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับถ่ายถ่ายทำเอ็ม
ไม่ใช่ฮะอันนี้ เอ็มวีเอ็มวีเอ็ม วี
วี ครับพี่
ยี่สิบนี้
ยี่สิบนี้
คือวัน
พรุ่งนี้แหละ
วันวันพรุ่งนี้แหละ ได้ดูกันแน่นอนครับ
อัลบั้มวางแผงเมื่อไหร่ครับ
ต้นเดือนกันยาครับ
กันยา
ต้นเดือนกันยาอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆวง
ครับ
Zeal ฝากอะไรกับแฟนๆชาว Seedspace หน่อยดีกว่าครับ
ฝากเอาเป็นช่องทางการติดต่อไหม
ต้องการ
อ่า
ช่องทางการติดต่อก็ตอนนี้มีแฟนเพจแล้วนะครับก็คือ facebook dot com นะครับ slash zeal rock band ครับ อืมข้างในก็จะมีตารางนะครับแล้วก็ข่าวสารของเรา
มีคุก
อ่าไม่ใช่คุกตารางอย่างนั้นตารางทัวร์อะไรกันไปนะครับก็สามารถติดตามได้ในนั้นเอ๊ะมันมีอะไร
ตารางทัวร์
ก็อีกอีกช่องทางการติดต่อก็
อีกไหมเนี่ย
ถ้าอยากจะพูดคุยกับเรา
อ๋อ
ครับ
โดยตรง
ครับ
ครับ
ให้กดไปที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหก
โอ้โห
จะมีเสียงจะมีเสียงพวกเราอยู่ในนั้น
แน่นอนจริง
แล้วก็จะมีเพลงที่พวกเราส่งมอบความสุขไปให้
ครับ
โอ้โหเป๊ะเลย
ในทุกๆอัลบั้มทุกๆเพลง
ครับ
โดยเฉพาะเพลงเสียงเพลงใหม่
ครับ
ฟังไม่ทันใช่ไหมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหกครับ
ดอกจัน โอ้โหเยี่ยมครับ
เอาละครับยังไงก็ขอฝากวง Zeal ไว้ด้วยละกันนะครับรับรองว่าถ้ามีอะไรใหม่ๆอัปเดตได้ที่นี่แน่นอนครับ seedspace dot in dot th ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับ
ยอดเลย